ดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นผมอยู่สวนรถไฟเจอพี่ต้นครับผมแปลกใจรองเท้าพี่
ครับ ครับ <laughs>
พี่ใช้แบบนี้วิ่งเลยเหรอ
ผมก็ใช้วิ่งสัก half สักเต็มที่วิ่งไกลสุดประมาณสามเก้าโล
เอาเจอ รองเท้าพี่ก็เท่มากเลย
ใช่
อ๋อพี่เป็น
ค่ะ
แฟนกันนะ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
นัดค่ะ
พี่นัทโอ้โหวิ่งไกลสุดเท่าไหร่นะพี่
สามแปดโล
สามสิบแปดโลด้วยรองเท้าคู่นี้เหรอโอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ประมาณเฉลี่ยประมาณเก้าอะครับ
คู่เท่าไหร่พี่มียี่ห้อไหมเนี่ย
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ใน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  Shopee ขายเก้าเก้าแต่พอผมไปซื้อซ้ำอะมันขายแค่ห้าสิบห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แล้วรองเท้าแบบพี่เขาไม่มีเหรอครับ
มีของอยู่ที่รถ
มีค่ะ
แล้วทำไมถึงเอารองเท้านี้มาวิ่ง
เอามันก็ สนุกดีเหมือนกันนิ่มๆครับ
เหรอ ลองอยากลองเฉย
วิ่งหลายหลายคือไอ้คู่เก่าอะพังไปแล้วคู่หนึ่งอันนี้ซื้อมาใหม่ ผมนิ่มๆเฉยๆครับ
ๆอ๋อมันก็จริงๆรองเท้าอะไรมันก็ใส่ได้วิ่งได้อะเนาะ
ครับ ใช่
ฝนตกอะไรเงี้ย
ก็เราใส่เป็นแตะเป็นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ซื้อที่ไหนครับพี่เนี่ย
Shopee
Shopee นะ
แล้วสายทำเองนะ
โอ้ยสายทำเองด้วยดู ดี ไอ วาย
เพราะเดิมมันเดิมมันไม่มีสายแล้วมันชอบไหลไปชนไง เราก็มัดให้มันให้มันกักไว้นิดหนึ่งมันจะได้เท้ามันจะได้ไม่ไหลไปชน
อ๋อให้มันล็อกไว้ แฟนพี่ไม่ซื้อหรือว่าอะไร
ผมก็มีคนละสองสามคู่
แหน่
ทั้งไวเซนโดทั้ง
หยอกเล่นหยอกเล่น
อันนี้เราเพิ่งซื้อใหม่
โอ้ยเราวิ่งแตะมาเป็นสองปีแล้ว
เท่มากเลยอ่ะเจ๋งมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ วิ่งก็มีความสุขครับ
แต่ออต้า